สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะสุดสัปดาห์นี้ว่าด้วยเรื่องของอาหารการกินกันอีกแล้วนะคะ ถามกันก่อนเลยนะคะสำหรับคุณผู้ปกครองว่าวันนี้เนี่ยลูกหลานในบ้านเนี่ยได้กินข้าวเช้ากันแล้วหรือยังหรือแม้แต่คุณเองค่ะกินข้าวเช้าแล้วหรือยังเพราะทราบหรือไม่คะว่าการงดข้าวเช้าเป็นประจำเนี่ยนะคะจะทำให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพมากกว่าที่คิดนะคะ
ครับก็ของผมเองเนี่ยนะครับบางวันก็ไม่ได้กินเหมือนกันแต่ว่าพักหลังมาเนี่ยก็จะพยายามกินให้ได้ทุกวันสำหรับอาหารมื้อเช้านะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าวันไหนที่เราไม่ได้กินข้าวเช้าเนี่ยนะครับจะไปหนักเอามื้อเที่ยงมื้อเย็นซึ่งก็จะเป็นอาหารที่มีแป้งแล้วก็ไขมันสอดคล้องกับงานวิจัยนะครับที่บอกว่าใครที่ไม่ได้ทานข้าวเช้าเนี่ยจะกินจุในมื้อถัดไปแบบนี้แหละครับ
ค่ะ อันนี้ดิฉันก็เคยเป็นบ่อยๆเหมือนกันนะคะบางทีไม่มีเวลาเร่งรีบนะคะเพราะฉะนั้นใครที่ตั้งใจจะควบคุมน้ำหนักด้วยการงดข้าวเช้านะคะเป็นความเข้าใจที่ผิดโดยเฉพาะน้องๆเยาวชนนะคะที่ตอนนี้มีค่านิยมว่าต้องผอมเท่านั้นค่ะถึงจะสวยทำให้มีข้อมูลจากทางสสสนะคะที่ระบุว่ามีถึง50%ของเด็กไทยค่ะที่ไม่ยอมกินข้าวเช้าโดยพบว่ามีเด็กระดับม.ต้นและม.ปลายนะคะที่กินอาหารเช้าเป็นประจำเพียงแค่50%นะคะขณะที่เด็กโตค่ะระดับอาชีวะและอุดมศึกษากินข้าวเช้ากันเพียง37%เท่านั้นค่ะ
ครับ มีงานวิจัยหลายชิ้นนะครับบอกได้ว่าสาเหตุที่ทำให้เด็กไทยเราไม่ยอมกินมื้อเช้าเนี่ยเพราะว่าส่วนหนึ่งเกิดจากผู้ปกครองแล้วก็ตัวเด็กเองครับไม่ตระหนักว่ามื้อเช้านั้นมีความสำคัญบางก็เป็นเพราะนอนดึกตื่นสายผู้ปกครองเนี่ยใช้ชีวิตรีบเร่งบ้างจึงทำให้ไม่มีเวลาในการเตรียมอาหารเช้าให้กับลูกๆครับหรือว่าน้องๆวัยรุ่นบางคนก็กลัวอ้วนแล้วก็ยังมีปัจจัยอื่นๆนะครับอย่างเช่นปัญหาความยากจนที่ไม่มีเงินซื้ออาหารเช้าก็มีเหมือนกันซึ่งในกรณีหลังนี้คงต้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปช่วยเหลือดูแลกันต่อไปนะครับ
ค่ะซึ่งการที่เด็กไทยไม่ยอมกินอาหารเช้านะคะจะส่งผลต่อสมาธิค่ะแล้วก็ประสิทธิภาพการเรียนนะคะโดยจะมีผลการเรียนต่ำกว่าเด็กที่กินอาหารเช้าค่ะเนื่องจากมันเป็นมื้อสำคัญที่สุดแล้วก็จำเป็นต่อร่างกายด้วยนะคะเพราะว่าในช่วงเช้าเนี่ยน้องๆต้องทำกิจกรรมอย่างมากโดยเฉพาะการเรียนค่ะ
ครับ
ขณะที่พลังงานที่สะสมตั้งแต่มื้อเย็นจนถึงเช้าเนี่ยนะคะกลับมีไม่เพียงพอทำให้เด็กๆเกิดความรู้สึกอ่อนล้าเหนื่อยนะคะแล้วก็สารอาหารในเซลล์สมองลดลงทำให้สูญเสียสมาธิได้ค่ะ
ยิ่งไปกว่านั้นนะครับหากไม่กินอาหารเช้าติดต่อกันเป็นเวลานานๆจะส่งผลต่อสติปัญญาหรือว่า IQ ของน้องๆที่จะค่อยๆต่ำลงในระยะยาวด้วยครับรวมถึงร่างกายก็จะเตี้ยแคะแกรนแล้วก็อาจจะเกิดภาวะโรคอ้วนได้ด้วยจากการที่พลังงานจะหมดไปในช่วง 10 โมงทำให้ช่วงเวลาต่อมาเนี่ยน้องๆจะกินจุบกินจิบนะครับเป็นพวกแป้งแล้วก็น้ำตาลและการกินชดเชยในมื้อเที่ยงและเย็นจนมีพลังงานสะสมเกินความต้องการของร่างกายนะครับทำให้ร่างกายนั้นเผาผลาญลดลงทำให้อ้วนได้เช่นกันครับ
ค่ะเมื่อทราบแล้วว่าอาหารเช้าเป็นขุมพลังที่สำคัญของวันนะคะเพราะฉะนั้นควรจะเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะโดยการกินอาหารเช้าที่เหมาะสมนั้นควรจะอยู่ในช่วงเวลา 7-9 โมงเช้านะคะ
ใช่ครับและใครที่ตลอดชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยกินมื้อเช้าเลยเนี่ยนะครับเรามีคำแนะนำดีๆเป็นการสร้างแรงจูงใจให้กับตัวคุณและก็ลูกๆให้มาทานอาหารเช้าพร้อมๆกันพร้อมหน้าพร้อมตานี่แหละครับเป็นคำแนะนำจากนักโภชนาการเลยครับคุณผู้ชม
ค่ะซึ่งเป็นบทความนะคะที่นำมาจากหนังสือพิมพ์คมชัดลึกค่ะเผยแพร่บทความ 6 วิธีจูงใจ ให้ไม่พลาดมื้อเช้านะคะ ซึ่งเป็นการรวบรวมคำแนะนำนะคะ จากโภชนากรซูซานโบเวอร์แมนนะคะ บอกว่าข้อแรกค่ะ ควรเริ่มต้นมื้อเช้ากับอาหารเบาๆ ปริมาณน้อยๆนะคะ ฝึกรับประทานอาหารมื้อเช้าด้วยเมนูอาหารที่ย่อยง่าย แต่ว่าเปลี่ยนไปด้วยคุณค่าทางอาหารนะคะ แล้วก็ไม่ควรที่จะกินในปริมาณที่มากเกินไปนะคะ
แล้วก็สำหรับการเริ่มต้นเนี่ยนะครับควรจะลองรับประทานเป็นเครื่องดื่มโปรตีนเชคกับผลไม้หรืออาจจะต้มเป็นไข่สักลูกหนึ่งครับตบท้ายด้วยผลไม้สัก 2-3 ชิ้นก่อนอีกหนึ่งวิธีจูงใจก็คือโปรตีนครับซึ่งก็เป็นสารอาหารสำคัญสำหรับมื้อแรกของวันเพราะนอกจากโปรตีนจะทำให้ร่างกายรู้สึกอิ่มได้นานขึ้นแล้วยังช่วยกระตุ้นครับให้ร่างกายแล้วก็จิตใจตื่นตัวไปตลอดทั้งวันอีกด้วยครับและยังมีวิธีการเปลี่ยนอาหารมื้อหนักเป็นของว่างก็คือการที่ไม่จำเป็นจะต้องรับประทานอาหารทั้งมื้อให้หมดภายในครั้งเดียวนั่นเอง
ค่ะเราอาจจะใช้วิธีละเลียดอาหารแต่ละอย่างหรือว่าเว้นช่วงการรับประทานอาหารนะคะ โดยเฉพาะระหว่างอาหารคาวกับอาหารหวานค่ะ และถ้าจะให้ดีควรตื่นก่อนเวลาปกติสัก 15 นาทีนอกจากจะได้ปฏิบัติกิจวัตรประจำวันในยามเช้าแบบไม่ต้องเร่งรีบแล้วเนี่ยนะคะยังเป็นการช่วยกระตุ้นระบบต่างๆ
ครับ
ภายในร่างกายค่ะ ให้ค่อยตื่นตัวนะคะ จากการนอนหลับ แล้วก็พร้อมที่จะทำภารกิจหนักๆในช่วงกลางวันอีกด้วยค่ะ
และแรงจูงใจส่งท้ายก็คือเมนูไหนๆก็เป็นอาหารเช้าได้เสมอครับนั่นก็คือการทานอาหารที่หลากหลายเพราะไม่เคยมีกฎตายตัวหรือว่าข้อบังคับออกมาครับว่าเมนูอาหารชนิดใดบ้างที่ควรเป็นหรือไม่ควรเป็นอาหารมื้อเช้าประเด็นสำคัญก็คือการเน้นคุณค่าของสารอาหารที่บริโภคให้ครบถ้วนเป็นหลักครับ
แล้วก็ทางผู้เชี่ยวชาญแนะนำด้วยนะคะ ถึงเรื่องของธัญพืชที่ควรกินเป็นอาหารเช้า เพราะว่ามันอุดมไปด้วยวิตามินนะคะคุณเกม
ครับแล้วก็บอกว่าค่อยๆปรับเปลี่ยนตั้งแต่วันนี้ลองสักอาทิตย์หนึ่งก็ได้นะครับและคุณจะสังเกตได้ว่าตัวคุณเนี่ยจะกระปรี้กระเปร่าขึ้นสังเกตการเปลี่ยนแปลงในร่างกายได้ด้วยครับ